กินธัญพืชชนิดนี้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายคนหันกลับมาสนใจเรื่องสุขภาพกันมากเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีธัญพืชหรือสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่เรารู้จักกันดีมากเลย แล้วกินอย่างไรจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ ตามเลยค่ะ โอ้โห การบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์และปลอดภัย และได้ผลดีต่อสุขภาพมากที่สุด บอกเลยนะคะว่าหลายคนถามมามากเลยค่ะ การที่เรานำงาดำเนี่ยไปทานเนี่ย เราต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ ไม่อย่างนั้นบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียขึ้นมาได้ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ สิ่งที่เขาถามกันเลยนะคะ พี่ปลางาขัดสีกับงาไม่ขัดสีค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ งาที่มีขายอยู่ทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย เขาจะมีวิธีการที่เรียกว่าเป็นงาที่ขัดสีแล้วกับงาที่ยังไม่ขัดสีค่ะ มันเป็นยังไงล่ะคะ งาที่ผ่านการขัดสีแล้ว เปลือกหุ้มงาด้านนอกจะถูกเอาออกไปแล้วค่ะ ทำให้เหลือเฉพาะเนื้องาสีขาว งาลักษณะนี้จะมีสีขาวนวลสม่ำเสมอเท่าๆกันค่ะ ดูแล้วก็สวยงาม เหมาะสำหรับการนำไปประกอบอาหาร เพื่อให้ได้ประโยชน์ในเรื่องของความสวยงามและก็ความน่ารับประทานนะคะ ส่วนงาที่ยังไม่ผ่านการขัดสี จะยังคงมีเปลือกหุ้มเป็นสีต่างๆอยู่ เช่น งาดำก็จะมีสีดำ งาขาวก็จะมีสีเหลืองคล้ายงาช้างค่ะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าคือ สีของงายังคงเป็นสีดั้งเดิม และสีจะไม่สม่ำเสมอกันไปเสียทั้งหมด อย่างเช่น งาดำก็จะเป็นสีดำ แต่งาทุกเมล็ดถึงแม้จะเป็นสีดำ แต่ก็ไม่ใช่สีดำในระดับที่เท่าเทียมกันนะคะ บางเมล็ดก็ดำเข้ม บางเมล็ดก็ดำน้อยหน่อยนะคะ บางเมล็ดก็น้ำตาลปะปนกันไปค่ะ คราวนี้มาดูเลยนะคะ ประเด็นสำคัญของงาขัดสีกับงาไม่ขัดสีคือ คุณค่าทางอาหาร อันนี้บอกได้เลยว่า งาไม่ขัดสีนะคะ จะมีคุณค่าทางอาหารมากกว่า เพราะว่าสารอาหารต่างๆที่อยู่ที่เปลือกงานะคะ มันก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะ เหมือนกันนะคะ เราลองเปรียบเทียบกับข้าวก็ได้ ข้าวกล้องจะมีคุณค่าทางอาหารที่สูงกว่าข้าวขาว ซึ่งผ่านการขัดสี แล้วก็เอาไฟเบอร์นะคะ ด้านนอกออกจนหมดแล้วค่ะ สำหรับคำถามที่พี่ปลาจะได้รับบ่อยบ่อยๆมากเลย พี่ปลาคะเราจะเลือกซื้องาดำอย่างไรล่ะคะ วันนี้นะคะ พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ งาดำดิบเนี่ยสีดำจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าขัดสีแล้วเนื้อจะเป็นสีขาวเหมือนกัน การเลือกซื้องาดำเนี่ยให้ดีเราเลือกด้วยหลักง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1 เลือกซื้องาที่ยังไม่ขัดสีทำที่ร้านได้นะคะ มาบริโภคจะดีกว่างาที่ขัดสีแล้วค่ะ ข้อที่ 2 ในหลาย ๆ ที่นะคะ เขาจะมีงาดำอินทรีย์หรือปลอดสารเคมี ก็จะปลอดภัยต่อร่างกายของเรา แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ เราก็เลือกซื้องาดำประเภทนั้นมาค่ะ ข้อที่ 3 ส่วนมากแล้วงาดำจะหาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าทั่วไป หากนะคะ เราเนี่ยซื้อแบบที่บรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ ที่ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ อันนี้เราต้องดูวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุด้วยนะคะ ข้อ 4สมมุติถ้าเราสามารถซื้องานะคะ เราดมก่อนได้ไหม ให้เราลองดมดูก่อนเลยว่ามีกลิ่นหืนหรือไม่ งาเป็นพืชที่มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำมันอยู่ค่อนข้างมากค่ะ หากงาไม่สดหรือเก่าแล้ว พี่ปลาบอกเลยว่า น้ำมันในงาจะทำปฏิกิริยากับอากาศทำให้เรามีกลิ่นหืนเกิดขึ้นนะคะ หรือมีอีกในหนึ่งก็คืองาเองอาจจะไม่ได้เก่าค่ะ แต่คนขายอะค่ะเขาเก็บรักษาไม่ถูก เพราะฉะนั้นการที่เก็บรักษาไม่ถูกหรือเก็บรักษาไม่ดีนะคะ ก็จะถูกอากาศ ถูกความชื้น ถูกความร้อนแล้วก็แสงแดดมากเกินไปค่ะ ก็ทำให้งานี้มีกลิ่นเหม็นหืนได้เช่นเดียวกัน ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ วิธีการเลือกซื้องาเนี่ยมันไม่ยากเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ถ้าเราเลือกซื้ออย่างที่พี่ปลาบอกข้อสำคัญคือเอามาดม ถ้ามีโอกาสนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาเรามาทำขนมหรือทำอาหารเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยเลย อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เรื่องของงาดำนะคะ กินอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับร่างกายของเราค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ โอ้ยคราวนี้เรามาดูต่อกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อกันเลยนะคะ แคลเซียมกับงาดำค่ะ งาดำและงาสีอื่นๆ เป็นพืชที่มีแคลเซียมสูงมาก โดย 80% ของแคลเซียมจะอยู่ในเปลือกหุ้มของงา และ 20% ของแคลเซียมจะอยู่ในเนื้องานะคะ อย่างไรก็ตาม แคลเซียมที่อยู่ในเปลือกหุ้มของงา จะอยู่ในรูปของสารประกอบแคลเซียมที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ร่างกายนำไปใช้ได้ยาก เป็นผลการทดสอบในห้องทดลอง แต่ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่า มันนำไปใช้ได้ยากจริงๆนะคะ เพราะการกินอาหารและพื้นฐานของร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เชื่อไหมคะว่า งา มีแคลเซียมเป็น 8 เท่าของนมวัวเลยนะคะ ในน้ำหนักที่เท่ากัน โอ้โห มีประโยชน์มากจริงๆเลยค่ะ จึงจัดได้ว่าเป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการบำรุงกระดูกและข้อ หรือผู้ที่ต้องการชะลอความเสื่อมของกระดูกและข้อนะคะ เช่นผู้ป่วยกระดูกพรุนข้อเสื่อมเป็นต้น ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโอ้โหแล้วถ้าเรากินงาดำล่ะคะเราจะกินยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดและก็ถูกวิธีค่ะ การนำงาดำไปบริโภคคำถามที่เข้ามาถามพี่ปลาบ่อยๆเลยนะคะ งาดำกินดิบได้ไหมอะพี่ปลาพี่ปลาบอกเลยนะคะ งาดำที่เราซื้อมาจากร้านค้าหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นงาดิบทั้งนั้นละค่ะ แล้วบริโภคได้ไหมถ้าไม่ผ่านความร้อนเนี่ยมันจะเกิดอันตรายไหมส่วนใหญ่นะคะเราก็จะถูกสอนมาเลยว่าให้กินของที่สุกอะไรที่มันดิบเนี่ยอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้ซึ่งตรงนี้เคยนะคะเคยมีหลายคนเขานำงาดำเนี่ยไปปั่นรวมกับน้ำผักผลไม้ โดยจริงๆแล้วก็ทานได้เหมือนกันนะคะแต่พี่ปลาบอกเลยว่าหลังทานงาดิบๆนะคะอาจจะมีลมในท้องอาการที่ประมาณว่าคล้ายกับคนท้องอืดอย่างไรก็ตามเพราะฉะนั้นนะคะพี่ปลาบอกเลยว่าพื้นฐานร่างกายของแต่ละคนไม่เท่ากัน ผลที่ได้จากการกินงาดำดิบบางคนก็มีอาการท้องอืดแต่บางคนก็ไม่มีแต่ที่ดีที่สุดก็คือถ้าเราคั่วให้สุกมันจะได้ความหอมมากกว่านะคะ อุ๊ยพี่ปลาคะแล้วงาดำคั่วทำอย่างไรคะเนี่ยอ่ะพี่ปลาบอกเลยนะคะการคั่วงาไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมอะไรเลยค่ะหรือเป็นสิ่งที่แปลกใหม่อะไรเลยประเด็นสำคัญคือ การคั่วงาดำเท่าไหร่นะคะลักษณะอย่างไรนานแบบไหนถึงจะดีและเกิดประโยชน์พี่ปลาบอกเลยว่าหลักการง่ายๆนะคะของการบริโภคงาดำก็คือ คั่วงาค่ะ คั่วงาแค่พอมีกลิ่นหอมใช้ไฟอ่อนๆเพื่อป้องกันงาไหม้สำคัญเลยนะคะ เพราะงาไหม้นอกจากจะเสียคุณค่าทางอาหารไปมากแล้วยังมีสารพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ซึ่งแทนที่เราจะได้สารต้านอนุมูลอิสระแบบเต็มๆ จากการกินงาดำกลับอาจจะได้สารพิษจากการที่เราเผาไหม้มากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยพี่ปลาบอกเลยว่าการคั่วงาจะทำให้ปริมาณแคลเซียมในงานี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย บอกเลยนะคะว่าถ้าเราคั่วงาแล้วเนี่ยแคลเซียมในงาจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2% ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้แคลเซียมของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ และสิ่งที่พี่ปลาอยากจะเน้นย้ำอีกนะคะ เราควรบดงาดำก่อนการบริโภคค่ะ เอ้าทำไมเหรือคะพี่ปาเพราะว่าเปลือกหุ้มของงาดำเป็นไฟเบอร์ที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ หากเราต้องบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์เราต้องบดงาดำก่อนกินนะคะ ร่างกายจึงจะสามารถย่อยและดูดซึมสารอาหารจากงาดำไปใช้ได้ ตรงนี้สำคัญเลยค่ะและที่สำคัญมากๆเลยงาดำหรืองาสีอื่นๆหากบดแล้วเก็บไว้จะสูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ง่ายนะคะเพราะเนื้องามีโอกาสสัมผัสกับอากาศและความชื้นภายนอกส่งผลให้คุณภาพของงาลดลง รวมถึงอาจขึ้นราได้หากเก็บการรักษาไม่ดีพอค่ะสำหรับข้อคำถามนะคะ การเก็บรักษางาดำทำยังไงล่ะคะพี่ปลา เนื่องจากนะคะ งาดำจะเหม็นหืนและก็เสื่อมคุณภาพได้ง่าย การเก็บรักษาจำเป็นต้องเก็บรักษาให้พ้นความชื้น อากาศ แล้วก็ความร้อนและแสงแดด เราสามารถเก็บงาที่ยังไม่ขัดสีไว้ในขวดโหลที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ พี่ปลาบอกเลย เพื่อไม่ให้อากาศเข้าแล้วก็วางไว้ในตู้กับข้าวหรือชั้นอะไรก็ได้ที่ไม่ชื้นไม่ร้อน แล้วก็ไม่ถูกกับแสงแดด งาที่ขัดสีแล้ว การเก็บรักษาจะต่างออกไป เพราะเปลือกหุ้มซึ่งเป็นเกราะป้องกันการเสื่อมคุณภาพถูกนำออกไปแล้วค่ะ อันนี้พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้งาลักษณะนี้เสื่อมคุณภาพ แล้วก็สูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ง่าย การเก็บก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นหรือช่องฟรีซ ถ้าจะนำมาทำอาหารหรือนำมาบริโภค ค่อยนำออกมาทีละส่วน จะช่วยรักษาคุณค่าทางอาหารของงาไว้ได้มากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ อย่างที่บอกนะคะ การบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์มากที่สุดใช้หลักการง่ายๆ คือ งาไม่ขัดสีค่ะ แล้วเราก็มาคั่วได้แต่อย่าไหม้นะคะ บดก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใช้ปริมาณเพียงพอในแต่ละวัน ซึ่งเราคิดว่าใช้แค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราออกมาแล้วก็ทิ้งเอาไว้เนี่ย มันจะทำให้มันมีกลิ่นเหม็นหืน และประโยชน์และคุณค่าก็จะลดลงค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ งาดำมีประโยชน์มากมายอย่างที่บอกเลย ช่วยเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูแลสุขภาพของเราด้วย ธัญพืชหรือสมุนไพรไทยกันค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish